โอ้
ทางนี้ก็มีคน
โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ my god ทางไหนก็ดีทางนี้
สวยงามสวยงามสวยสวย สวัสดีปีใหม่ บ้านไผ่ ฮะบ้านไผ่ตรง โอ้ยมันบังบัง
ไปไปทางนี้ทางนี้
เออ
หลายดอก
เออ
พัน
โอ้ควรควรได้ว่าอันนี้ตัวตัวยังไง
ไม่รวยแค่บ้านเลยบ้านไหนวะ
เออ โอ้
ในเมืองหรือเปล่า
บ่เพื่อนนี้เพื่อนดอกไม้
เพื่อนดอกไม้ โอ้ยป้า
โอ้ยจังสิมัน
จุดแข่งกันเพราะมันพุ่ง มาแล้ว
ไอ้อันนั้น
เอาอย่าบังต้อง
อันนั้นก็มัน
เออ
โอ้ย
โอ้ย ใกล้เนอะ ทางไหนก็ดีลุ้นทันแล้วเนี่ย
ปีนี้คือ
เหนื่อยคอเลยเนี่ย
หมดแล้ว
ไปดูสิหมดแล้ว
นู่นอยู่นู่น พี่ทูน พี่ทูนเอามาจุดดิ
ยัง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 
จะชน
รถมาเด้อ
ทางไหนทางไหนอีกทางไหนอีกทางไหนอีก ทางนี้อีก ทางไหนอีกทางไหนอีกเตรียมเตรียมตัวมาอยู่ โอ้โหเมื่อกี้นี่สนุกมาก
ฮัลโหล Happy New Year.